โดยปกติแล้วถ้าเรามีโครงสร้างค่าจ้างค่าตอบแทน เราจะมีการจ้างงานตามโครงสร้างค่าตอบแทนที่เราจัดขึ้นนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่น มีพนักงานใหม่เข้ามา เราจะมีโครงสร้างอัตราแลกจ้างอยู่แล้ว ส่วนมีประสบการณ์ก็จะจ้างตามบวกค่าประสบการณ์เข้าไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างหลักที่เราบอกก็คือหลักความเป็นธรรม ซึ่งทางองค์กรเองก็ต้องมาดูว่าพนักงานเก่านะครับเขามีอัตราเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ผลงานของเขาเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีผลงานดี แล้วก็คนที่เข้ามาก็ปฏิบัติงานเหมือนกับเขา ไม่ได้มีงานอะไรที่เป็นพิเศษ หรือว่ามีความรู้ความสามารถพิเศษของเขา ถ้าในหลักการนี้ก็ไม่ควรเกินพนักงานคนเก่า แต่ก็ยังมีบางกรณีนะครับ อย่างเช่นนโยบายของบริษัทนะครับที่เราต้องการที่จะขยายธุรกิจหรือต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะ ซึ่งคนเก่าเราอาจจะทำไม่ได้ หรือในส่วนการพัฒนาฝึกอบรมเนี่ยมันอาจจะต้องมีการรอนะครับเพื่อให้เขามีความสามารถมากขึ้น ซึ่งตรงนั้นเราอาจจะไม่ทัน ในการทำธุรกิจก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะจ้างคนที่มีประสบการณ์เข้ามา หรือมีความเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่เงินเดือนอาจจะสูงกว่าคนเก่า ในส่วนของการป้องกันก็ต้องใช้ในเรื่องของการพัฒนาและฝึกอบรมพนักงานเข้ามานะครับเพื่อให้พนักงานเก่าที่อยู่มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เราจะต้องมีการจัดระบบในเรื่องของการพัฒนาและฝึกอบรมให้เป็นระบบ แล้วก็ปฏิบัติได้จริงให้สอดคล้องกับภารกิจหรือธุรกิจของบริษัท ในส่วนตรงนี้ทุกองค์กรจำเป็นที่ต้องมีก็คือเรื่องของเส้นทางในการฝึกอบรมนะครับถึงปัจจุบันเขาเรียกว่า Training Development Roadmap ซึ่งองค์กรจะต้องจัดทำให้เป็นมาตรฐาน ในเรื่องของการจัดทำก็ต้องมีการกำหนดหลักสูตรให้สอดคล้องแต่ละตำแหน่งงาน แล้วก็ให้พนักงานที่ปฏิบัติอยู่เรียนรู้อย่างเช่นนะครับพนักงานที่เข้ามาใหม่เขาจำเป็นจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้เขาสามารถทำงานได้ตามมาตรฐานนะครับ เช่นเข้ามาแล้วจะต้องมีการสอนงานอะไรบ้าง พออายุงาน 6 เดือน 1 ปี เขาต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อให้เขาสามารถทำงานได้ดีขึ้น ถ้าเรามีระบบพวกนี้เข้ามานะครับ ก็จะทำให้พนักงานมีการพัฒนา ผลงานเขาก็จะได้สำเร็จตามเป้าหมายก็จะส่งผลต่อเรื่องของการปรับขึ้นเงินเดือน เขาก็ได้ปรับขึ้นเงินเดือน ก็จะไม่เกิดปัญหานะครับในเรื่องของว่าเงินเดือนเขาตันนะครับ ที่สำคัญคือถ้าเขามีศักยภาพแล้วนะครับ ในการทำโครงสร้างค่าจ้าง ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือในเรื่องของการบริหารโครงสร้างค่าจ้าง ไม่ใช่เรามีแล้วเรามีไว้เฉยๆนะครับ เราต้องบริหารด้วยว่าพนักงานเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน เงินเดือนเขาเนี่ยอยู่ในระดับต่ำหรือว่าอยู่ระดับกลางหรือสูงของกระบอกนั้นๆนะครับ ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเขาจะจัดเป็นเรื่องของเป็นคอทายไว้นะครับ อย่างเช่นคอทายที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่4นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ในระดับที่ 2 เงินเดือนเขาเนี่ยไปอยู่ในคอทายที่2ถึง3แล้ว นั่นหมายถึงว่าเราต้องบริหารโครงสร้างโดยโครงสร้างค่าจ้างนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเขานะครับ ว่าเขาเนี่ยจะให้เขาพัฒนาไประดับที่สูงขึ้นไปอย่างไร อันนี้ต้องมีการเตรียมตัว จุดนี้เป็นประโยชน์จริงๆของโครงสร้างค่าจ้างที่มี สำหรับสวัสดิการที่จัดให้พนักงานต้องจัดให้เหมาะสมที่พนักงานต้องการ หรือปัจจุบันเขาจะเรียกว่าการจัดสวัสดิการที่แบบยืดหยุ่น หลักๆเลยสวัสดิการที่ควรให้กับพนักงาน ก็เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานให้ดีขึ้นนะครับ เช่น ถ้าเป็นเรื่องของประกันสังคมเราก็จะมีอยู่แล้ว การรักษาพยาบาล แต่ถ้าจะยกระดับพนักงานให้ดีขึ้นก็ควรจะมีเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพกลุ่มเข้ามา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการแข่งขันกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าก็ถือเป็นหลักประกันที่สร้างความมั่นคงให้พนักงานได้ อย่างเช่น ปัจจุบันกรณีเสียชีวิตทุกกรณีเขามีค่าใช้จ่ายให้นะครับเบื้องต้น 400,000 บาทนะครับสมมุติว่าพนักงานอยู่ระดับที่1เนี่ย 400,000 บาท อยู่ระดับที่2เนี่ย 800,000 บาท ลำดับที่ 3 ที่เป็นเลเวล3เนี่ยเป็นล้านก็ยังมีนะครับอันนี้ก็คือถือเป็นความมั่นคงของพนักงาน ตัวต่อมานะครับเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาล นอกจากเราจะใช้ประกันสังคมแล้วนะครับเราก็ต้องการอยากจะยกระดับพนักงานเราขึ้นมาเราก็อาจจะเซ็ตค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกให้นะครับซึ่งปัจจุบันก็ตั้งแต่ขั้นต่ำก็ประมาณ 800 ถึง 1,000 1,200 แล้วแต่ระดับงานนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้พนักงานเนี่ยได้ไปรับการรักษาที่ดี เมื่อเขาได้รับการรักษาที่ดีนะครับสุขภาพดีเขาก็จะกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดิการอื่นๆนะครับอย่างเช่น ถ้าเรามีบริษัทที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าเป็นถิ่นที่อาจจะกันดารหน่อยหรือว่าห่างไกลนะครับหรือเรามีความจำเป็นต้องรับพนักงานในส่วนของภูมิภาคอื่นเข้ามานะครับเราก็ต้องมีสวัสดิการเรื่องของค่าเช่าบ้าน ก็ตามความเหมาะสมว่าในพื้นที่นั้นนะครับมีค่าเช่าบ้านเท่าไหร่ ก็ประมาณที่ 1,500 2,000 ถึง 3,000 ถึง 4,000 แล้วแต่ระดับงาน พวกนี้ต้องกำหนดเป็นนโยบายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพกลุ่มนะครับในส่วนของค่าเช่าบ้านนะครับปัจจุบันนี้ทำงานบางทีจะมีรถด้วยนะครับอย่างเช่นค่าบำรุงรักษารถนะครับเรื่องของบางทีมีโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับถือเป็นสวัสดิการหนึ่งคือให้ฟรีเลย ปัจจุบันนี้โทรศัพท์ก็หาง่ายนะครับพนักงานเข้ามาก็ให้โทรศัพท์เลยแล้วก็ซิมไปด้วยเลยนะครับไม่ต้องให้เป็นตัวเงิน ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นสวัสดิการในส่วนของเงินช่วยเหลือพนักงานตามกรณีต่างๆ อย่างเช่นคลอดบุตรนะครับก็จะต้องมีสวัสดิการให้ เราจะได้ใจของพนักงานมาเยอะนะครับปีหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับปีหนึ่งก็ประมาณแค่ ระดับไม่กี่หมื่นนะครับอย่างเช่นเราอาจจะให้เงินช่วยเหลือที่ 6,000 7,000 หรือหมื่นแล้วแต่กำลังของบริษัทที่จะให้สองงานแต่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้ข่าวว่าเร็วๆนี้นะครับเขาจะ มีการบังคับหรือว่ากำหนดนะครับให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมีทุกบริษัท เนื่องจากว่ามันเป็นการออมระยะยาวให้กับพนักงาน เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับพนักงานยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของกองทุนเรากำหนดไว้ว่าในส่วนของพนักงานเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีเงินสมทบในส่วนของบริษัทนะครับแล้วก็เงินสมทบของพนักงานเองนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์โดยส่วนมากก็เริ่มต้นที่ 3% 5% อันนี้แล้วแต่ในส่วนขององค์กรที่จะให้นะครับสมมติพนักงานเงินเดือนที่ 20,000 บาทนะครับก็จะ 600 บาท บริษัทเองก็จะให้เงินสมทบไปอีกส่วนหนึ่งก็คือ 600 บาทนะครับรวมแล้วเราจะมีเงินออม พนักงานจะมีเงินออมทั้งหมด 1,200 บาทต่อเดือน เมื่อเราออกลาออกหรือว่าพ้นสภาพไปนะครับ อันนี้ก็จะจ่ายเงินคืนให้กับเรานะครับ พร้อมกับดอกเบี้ยต่างๆนะครับที่ทางผู้จัดการกองทุนนะครับของธนาคารนั้นๆเขาจะไปลงทุนแล้วก็แบ่งให้กับเรานะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถลดหย่อนภาษีได้ด้วย กรณีเป็นสวัสดิการที่เราต้องทำเป็นระเบียบไว้ชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นระเบียบบริหารงานบุคคลในเรื่องของสวัสดิการนะครับ สวัสดิการทุกอย่างต้องจัดทำให้ชัดเจน แล้วก็ มีวัตถุประสงค์มีหลักการให้นะครับ แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติที่มันชัดเจนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการสิทธิการเบิกต่างๆ มันจะแบ่งเป็นสวัสดิการที่แบบให้พนักงานเลย ซึ่งบางทีก็จะถอนออกก็ถอนยาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับสภาพการจ้างด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันสวัสดิการนี้หลากหลายมาก ก็แล้วแต่องค์กรที่จะมาจัดทำนะครับ